คือแยกไปแล้วใช่ป่ะ
ไหน
ได้
ตั้งจับแมลงสาบนะสี่ทุ่มเลยนะ โอเคโอเค
นี่ฉันตั้งตรงขึ้นบันไดตรงนี้ก็ใกล้ใหญ่ๆ
อ๋อก็
เธอฉันเห็นเธอยกเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
ในตะกร้าขาวน่ะ
บาย ก็เก็บได้เยอะอยู่นะพี่เก่ง ของแรงว่ะ
อุ้ย
ไอ้เต้าอ้วน
เจ้าอ้วนเอ้ย
จริงกว่าจะหาอุปกรณ์เจอไม่รู้มันบินไปไหนนะ
มันเขี้ยวอ่ะ
ให้พี่ใหญ่ดูดิไอ้เต้าอ้วน
นี่เก่ง
คือน่ารัก
อะไรขนาดนั้น แล้วนี่เข้าไว้ตรงไหนเนี่ย
ไหนมันมีอะไร
เห็ดเขาเนี่ย
อะไรนะ
ไว้ตรงพุงไง
ต้อง
เอาเหรอ
วางไว้ที่พุงเหรอ
ใช่
ใช้ยาฆ่าแมง ใช่ไหม
พวกแกมันฆาตกร
ไม่ได้นะทุกคนเนาะ
พวกแกมันเป็นฆาตกร
เราจะแบบไม่ได้นะ
อ๋อห้ามพูด
เออ
พี่เก่งรีบทำหน้าตาเหวอใส่หนูเลยห้ามพูด พี่จุ๋มเนี่ยเก็บรังได้อีกรังหนึ่งแต่ตุ๊กตานี้ไว้ไหน
ไหน ไว้ข้างในนู่นค่ะ ไว้นี่ก่อนก็ได้นี่เนี่ยวางตรงข้างของเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวเก็บให้ วันว่าง เอาเสือนี่เด็กอม
ของหนู
โอ้ย
เอ้ยแล้วตุ๊กตานี่หนูได้มาจากไหนอีกวะเนี่ย หา มันเยอะไปแล้วนะ
ซื้อไม่หยุดไม่หย่อน
อันนี้หนูไม่ได้ซื้อหนูไปจุ่มในจุ่มมาหนูได้มา
พี่เคน
อืม
ขอตั้งไว้ตรงนี้หน่อย
น่ารักอยู่
เออ
เธอได้กล่องปะเนี่ย
นะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
โอ้ยโอ้ยพี่เคน
อืม ไม่ใช่ใช่ไหม
อุ้ยมันเป็นผ้าห่มอ่ะ
ไม่อยาก อุ้ยเธอมันนิดนึงแล้วน่ะ
พี่จุ๋มมันเป็นผ้าห่มด้วย
เอาเหรอ เขาให้มาป่ะ
เราควรใช้หรือเราควรยังไงอ่ะ
ใช้จ้ะ
หรือเราควรขายหรือเราควรเก็บ
ออกมาใช้เลย
ใช้เลยเหรอ
เอาไปไว้ในรถผม
คิดเหมือนกันเลย
ใช่ไหม อ่ะน้องไปอยู่ในรถ
เอาไว้ก่อน เธอฉันไปหาที่กระดาษทิชชู่มาเช็ดอะไรเงี้ย ไปหามาอีกแล้วเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะพี่โพพี่นาฏ ย่อยยับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไว้เอาไว้ เห็นไหม
พี่จุ๋มรังแบนๆเมื่อกี้อยู่ไหนเอารังแบนๆมาใส่แทนนี่ดีกว่ามันจะได้เล็กลง
เนี่ย โอ้ยยาวๆเหรอ
เออมา
ไม่ใช่ยาว สูง ฮะ
สภาพชะนีเป็นเมนสองคน
โอ้
รอบนี้ไหม
ดูดิ อืม อุ้ยดูดิ ไปขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้สิ นี่เราเป็นโมเดลเหรอ
ทำผมไม่ได้อ่ะ
เออมาขอบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
ไม่ได้
คือ
ไปค่ะ
อ๋ออันนี้ตัว secret นี่ ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลย ตัวนี้ตัว secret ใช่ปะวะ ใช่ไหมวะแล้วตัว secret ฉันอยู่ไหน ทำไม
อยู่ที่สิ่งหมดกันไกลไปเยอะมากเลย
เอาไม่ใช่ตัว secret นี่ วิน้องเป็นกู เก็บดีไหม
เป็นไรนะ
เป็นกู
ไหน มียัง
ยัง อ้าวแล้วตัว secret อยู่ไหนวะ เออแล้วตัว secret ฉันอยู่ไหน เออ เอ๊ะฉันได้ secret มาจากที่ไหนวะ แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยหนูไม่เก็บนะหนูขายดีกว่า นะพี่เก่ง
อืมขายได้
เนาะ ไม่อินอ่ะ
ไม่กินไข่เลยครับ
อยู่ในรังขายหนู ตัวอื่นยังน่ารักแฮร์รี่ไม่อิน เฮ้ยแล้วตัว secret หนูอยู่ไหนอ่ะ งงว่ะ